การซ้อมรบของกองทัพไต้หวันประจำปี 2564 จัดขึ้นภายใต้รหัสฮั่นกวาง 37 กำลังจะจัดขึ้นในสัปดาห์หน้ากองทัพอากาศได้ทำการฝึกซ้อมล่วงหน้าอีกครั้งที่ฐานทัพเมืองผิงตงเมื่อช่วงเช้าวันที่ 6 กันยายนโดยเครื่องบินรบหลัก 3 รุ่นที่สังคมภายนอกคาดหมายว่าจะได้เห็นในปฏิบัติการซ้อมรบครั้งนี้มากที่สุดได้แก่ Mirage 2000 F-16 IDF รหัสจิงกัวและเครื่องบินแจ้งเตือนภัยล่วงหน้า E2K รวมทั้งสิ้น 4 ลำที่จะมาปรากฏโฉมดึงดูดให้ประชาชนจำนวนไม่น้อยมารวมตัวกันเพื่อถ่ายภาพบางคนถึงขั้นมาจับจองที่ตั้งแต่ตี 4 กว่าเพื่อที่จะได้เห็นเครื่องบินรบฮีโร่เหล่านี้ด้วยสายตาของตนเองประชาชนที่ชื่นชอบเครื่องบินทางทหารต่างตั้งหน้าตั้งตารอชมบรรยากาศและถ่ายภาพทหารอากาศทำการฝึกซ้อมรบณฐานทัพเมืองผิงตงในช่วงเช้าวันที่ 6 กันยายนเครื่องบินรบหลักทั้ง 3 รุ่นทำการบินและลงจอดอย่างราบรื่นเนื่องจากเมื่อวันที่ 31 สิงหาคมเครื่องบินรบ F-16V ลำหนึ่งเกิดเหตุผิดพลาดหัวเครื่องบินปักลงดินขณะลงจอดครั้งนี้จึงเป็นการซ้อมรบล่วงหน้าครั้งแรกหลังเกิดเหตุผิดพลาดในครั้งนั้นดังนั้นกองทัพอากาศจึงคลายกังวลลงได้รับประกันว่าการฝึกซ้อมล่วงหน้าถัดจากนี้และการซ้อมรบอย่างเป็นทางการจะสามารถดำเนินการได้อย่างราบรื่นรายงานโดยกัญจยากฤษยาคมทีมข่าว RTI